I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม Crown of Hero เกมมือถือนั่นเองสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมแนวต่อสู้นะครับเป็นการต่อสู้แบบจัดทีมกลยุทธ์นะครับผมมีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างจะเข้มข้นเลยทีเดียวนะครับสำหรับเกมนี้ก็มีการพากย์ภาษาไทยกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็แหมแทบไม่ต้องอ่านกันเลยทีเดียวโอเคสำหรับเกมนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยเริ่มมานะครับเลือกเซิร์ฟเวอร์ผมก็จะเลือกเซิร์ฟเวอร์ใหม่แล้วกัน fighter โอ้โหเพลงโคตรมันตัวนี้คืออะไรเอ่ยรูปแบบการโจมตีแบบกายภาพนะครับเพลงดาบกำเนิดโลกเรียบเป็นหน้ากลองเมื่อตกอยู่ในอันตรายก็จะมีแรงฮึดขึ้นมาโอเคสายต่อสู้ระยะประชิดตัวต่อไปก็คือผู้หญิง
ความอัศจรรย์ของจิต
รู้สึกว่าจะใช้ปืนเป็นอาวุธนะครับ
จะไขปริศนาเอง
สืบทอดจิตทวนโบราณมัจฉาอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอ้เราขอเล่นเป็นตัวผู้ชายดีกว่าชอบการใช้ดาบนะครับ login วันที่2รับทันทีอาวุธสีม่วงกีเลนไฟ โอ้คริสตศักราช 2116 monster ต่างดาวบุกโลก ในช่วงอันตรายนี้มนุษย์ได้ปลุกตื่นอ้าวเฮ้ยอ่านไม่ทัน <laughs> ไม่เป็นไรโอ้โหเริ่มมานี่เจอ monster นะครับข้าเป็นคนช่วยเจ้าไว้ monster อย่าคิดที่จะทำร้ายพวกเขาอีก พลังเวท <laughs> ปึ๊บเข้าไปนี่ยินหยางนะครับโอ้โหคนนี้มันใช้อาวุธทวนนี่กระบองนี่หว่า ถึงกับจุก หายไปเลยนี่ตัวอะไรวะ โอ้ยรวมร่างปะเนี่ยตัวเบลเลอร์เทอร์มังกรนะครับโอ้โห skill ใช่ไหมเอ่ย เอาละครับผม damage อ่านไม่ทันหมุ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 น <laughs> เอาไปเลยเวทมนต์นมใหญ่ <laughs> โอ้ย damage อะไรวะเนี่ย ตายเลยครับ ทีเดียวนี่ถึงกับร่วงทำไมพวกเขาเรียกข้าว่าบุตรชะตากันล่ะ ใช่แล้ว
ชะตา
เขี้ยวสวรรค์
จักรวาลทำนายเอาไว้
คนนี้สวยเหมือนกันนะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
จึงดีให้เจ้ารู้ตัว
สาวน้อยลึกลับ ตอนนี้ก็โอ้โหเฮ้ยเริ่มต่อสู้แล้วเหรอนี่ฟันเข้าไปทีนึง
อสูร
ระบำดาบอสูรโจะโจะ เป็นดาบไฟนะครับ แหมรู้สึกว่าเกมนี้ภาพจะสวยเอาเรื่องนะเนี่ยใครที่สนใจพวกเนื้อเรื่องนะครับ สามารถดาวน์โหลดแล้วก็มาเล่นกันได้เลยเมื่อเราผ่าน dungeon เรื่อยๆก็จะสามารถเปิดหีบสมบัติได้ เอาละครับผมโอ้โหยินดีด้วยได้เขี้ยวสวรรค์มาแล้วตอนนี้ก็ทำการจัดทัพสินะ
ตอนนี้ตาซิว ลงทับฮีโร่คนแรกเถอะ
โอเค ใส่เขี้ยวสวรรค์ลงไปเรามีสมาชิกทีม2คนแล้วนะ
กับเจ้า
ไปที่ด่านที่2ดวลศึก มา Ahtee PaPaNG โจ๊ะเข้าไปทีหนึ่งเขี้ยวสวรรค์ซ้ำเข้าไปได้กล่องด้วย เป็นไงล่ะโอ้โหโอ้โหมันฟันเพื่อนเราโจ๊ะ เอาละครับผม นี่เพื่อนเราโคตรโหด ดับดิ้นกันทั้งทีม จบแล้วครับ ชนะขาด สงสัยเราต้องหาเพื่อนร่วมทีมคนใหม่ เพิ่มเข้ามาด้วยสินะ เปิดฟังก์ชันตำแหน่งค่ายกลที่3แล้วยังไงต่อเอ่ย นี่มันที่เมืองเหรอเนี่ย <laughs> เอาละครับผม นี่คืออะไรเอ่ย น่าจะเป็น quest สินะ ฮีโร่จ้างหากระบี่เทพ พูดคุยกับเขา นี่ไงกระบี่เทพ ตอนนี้นะครับให้เรากดไปที่มอ รู้สึกว่าตรงนี้นะครับจะเป็นการจ้างฮีโร่มุราสมะ กระจกส่องปีศาจ เอาละครับผม เปิดการ์ดโจออกมา <laughs> นี่คืออะไร ได้ตัวนี้เหรอ ถึงเวลาการจัดทีม ไหนดูซิโอ้ตัวเมื่อกี้เลยนี่นา กระตุ้น skill เขต โอเคครับ ได้ skill อะไรวะเนี่ย กระบี่อสูรอู้ไปด่านที่3 มาแล้วครับผม โจตัวเรา นี่เขี้ยวสวรรค์ ไปอัคคีนะโอ้ยไม่ใช่สิอัคคี มันข่วนหน้า ไอ้สามตัวนี้หน้าตาเหมือนกันเลยนะ <laughs> แกโดนสักหน่อย skill ใหม่ เอาละ skill เทพ เอาละครับผม โยนดาบมาให้ตัวนี้ โจโจ เวียงลงมาพัวเกลี้ยงเลย ชนะขาด3ดาว เรียบร้อย up level อีกแล้ว รู้สึกว่านี่จะเป็นการ up level ใช้ 10 ครั้ง ค่าประสบการณ์บวก 1,000 ดีเลยสำเร็จ quest ด่านที่ 4 ดวลศึกอีกแล้วนะครับ เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย กันเจียง โอ้โห รู้สึกว่าสามารถปรับความเร็วในการโจมตีได้ อือหือโอ้ยหมอเย่ <laughs> ชื่อแปลกๆรู้สึกว่าตัวนั้นจะชื่อ เอ้ยไม่ใช่ รู้สึกว่าตัวนี้จะใช้ดาบคู่ มา เอาสิ ดาบคู่ หมุน ควงพายุ ไฟฟ้าซะด้วยถ้าจะโหดขนาดนี้ skill มันจะอลังการไปไหน <laughs> โอ้โห skill โคตรสวยงามนะเมื่อกี้ ชนะขาดอีกแล้ว แหมได้ของอะไรมาเพียบเลย เฮ้ย รู้สึกว่าด่านที่ 5 นี่จะเป็นตัวพิเศษที่ต้องต่อสู้ โอ้ ได้เวลาการ up level อีกแล้ว ใช้ตังค์ 10,000 เรามีประมาณ 40,000 ไปเลย เป็นไง พลังแรงขึ้น โอ้โห เลือดก็เพิ่มขึ้น โจมตีแรงขึ้นนะครับ โอเคครับ ได้เวลาการต่อสู้ในด่านพิเศษ ด่านที่ 5 กระบองทอง เราจะไปพบกับเทพสงครามนะครับ ชื่อว่าท่านกระบองทอง โอ้โห สวัสดี เอาละครับผม ตัวอะไรก็ไม่รู้มาเพียบ น่าจะได้เวลาลองฝีมือ skill ทั่วไป ยิงแหลกสลาย โอ้โห เจอตัวเทพ นี่ โจ น้ำเต้าม่วงทอง <laughs> อ้าวตายแล้วเหรอไอตัวกลาง ไม่ค่อยเท่าไหร่สินะ เจอท่านี้หน่อย โอ้โห อมิตรพุทธ มังกร ดาบไฟ จิ้มเข้าไป ทำไม skill มันเยอะจังวะ โอ้โห แล้วแต่ละ skill ที่โคตรสวยนะครับ ตอนนี้บาร์เหล้าก็เปิดแล้ว พอเรา up level 7นะครับ ระบบอุปกรณ์ก็จะปลดล็อก บาร์เหล้า ไปกินเหล้ากันสักหน่อย <laughs> บาร์เหล้านี่รู้สึกว่าจะไว้ฝึกฝนฮีโร่หรือเปล่า โอ้ มีการฝึกฝนอย่างนี้ด้วย โอเคครับ ต้องใช้ยานะครับ ใส่เข้าไปเลย เฮ้ย ที่ไหนวะเนี่ย เป้าหมาย quest ที่1ผู้รอดชีวิตทั่วไป ดวลศึก แกเจอฉันหน่อยสิ ว้าวยายะ เมืองเทพใหญ่จังเลย เล่าประวัติเมืองเทพให้ข้าฟังหน่อยสิ ท่านภาพจักรวาลในตอนนั้นได้ปลุกตื่นจิตอาวุธทำสงครามเทพจากการไล่ monster ต่างดาวออกไปจากนอกโลก รู้สึกว่าเกมนี้นะครับก็จะมีเนื้อเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพวกต่างดาวแล้วก็หลายเผ่าพันธุ์เราก็ค่อยๆมาทำความเข้าใจกับเนื้อเรื่องกันไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับผมมานี่ เขี้ยวอสูรเขี้ยวสวรรค์นี่มา เป็นไง ใช้ skill หน่อยเพื่อน <laughs> อยากเห็น skill ที่สวยงาม ไปอัคคดีโจ เร็วๆนี่แหละ skill เขต เอาละกระบี่เทพ จับอาวุธ โจโจโจ อย่างรวดเร็ว เจอ skill นี้ทีไรตายกันหมด เรียบร้อย เฮ้ยเลเวล7แล้ว มาปลดล็อกระบบอุปกรณ์ โอ้โหดูเหมือนว่าฮีโร่แต่ละตัวนี่สามารถสวมใส่อุปกรณ์ได้ด้วย ตอนนี้ก็ ดาบทองจิต สวมใส่ไปที่มือ โอเค ไปด่านที่2กันก่อน เดี๋ยวก่อนนะ แล้วตัวอื่นล่ะ สามารถใส่อะไรได้บ้าง โอเคก็ไม่มีอะไร ต่อสู้เลยครับ เจอกันหน่อย โจ โจ ตอนนี้ได้แต่ความเร็วคูณ2นะครับ อุ้ย มันชอบข่วนหน้า ข่วนตา อาวุธไม่มีใช้กันเหรอ <laughs> ยากจนเหรอเนี่ย โอ้รู้สึกว่าเกมนี้นะครับ สามารถเลื่อนดูการต่อสู้ได้แบบว่าหลายฉากนะครับ โอ้โห มุมนี้ก็ไม่เลว เรียบร้อย โอเค ตอนนี้ก็ความเร็ว3เท่า ปลดล็อกกันแล้ว สนามประลองนี่ต้องเลเวล10ก่อน โอเคครับ เก็บเพชร นี่ สวัสดีครับแหม่ใส่เสื้อลายเสือซะด้วย เอ้ย เอาแกบังอาจมาชนฉัน สงสัยต้องมีเรื่องกันแล้วล่ะ <laughs> สงสัยแกอยากจะมีเรื่อง คูณ3ความเร็ว โจ อ้าว เฮ้ย กลายเป็นพวกเราเฉยเลย ตอนแรกก็นึกว่าจะเป็นศัตรูนะครับ โอ้โห เอาละ เจอ skill นี่หน่อย skill ใหม่ โอ้โห โจ ดาบฟัน นางฟ้าจุติ โจ โอ้โห นางฟ้าจุติ เลเวล9นะครับเลเวล10เมื่อไหร่ เปิดสนามประลองแน่นอน ไปกันแบบรัวๆ ไหนดูสิ มาต่อสู้อีกแล้ว โจ โจ คราวนี้เป็นความเร็วคูณ3นะครับ เพราะฉะนั้นการต่อสู้ก็จะรวดเร็วมากขึ้น แกจะฟันอะไรนักหนาวะเนี่ย เอาละ skill กระบี่เทพอสูร เอาละเพื่อน ได้เวลาการโจะโจะโจะโอ้โห skill ยังเร็วเลยครับ แม่ชนะอย่างง่ายดายเฮ้ยโอ้โหเกือบเลเวล10แล้วไปด่าน5แล้วเว้ยมา ต่อสู้อีกแล้วเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหกระบองทองกับกระจกส่องปีศาจ นี่ เอาละ skill เทพให้ดูกันอีกแล้ว มาหมุนกระบองไอ้นี่ก็ใช้กระจก โชว์นมอีกแล้ว <laughs> แม่ตายง่ายจริงเลเวล10สนามประลองพูดคุยอัปเกรดเปิดหมดทุกโหมดแป๊บๆก็เลเวล10แล้วนะครับ ไหนดูสิสงคราม สนามประลองโอ้ดูเหมือนว่า เราจะได้ต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นสินะ โดรานี่คือใครเอ่ยลองเจอกันหน่อยสิ ตัวผู้หญิงนั่นเหรอ โอ้โหทำไมมันมีหลายตัวจังวะ ไม้เท้าราชา รู้สึกว่า มันฟันเราไม่ค่อยเข้านะ โอ้ย ใช้ไฟเอ้ยมีตัวฮิวด้วย แกอยากเจอไหมล่ะ นี่แหละกระบี่อสูร แบบรวดเร็ว โจโจโจ ตายไปแล้วครับ มานี่ เมื่อไรแกจะตายวะเนี่ยอึดแล้วเราอ่ะ โอ้โหเจอ skill ของเรา เป็นไง ไม่เหลือซาก ฮิวเป็นกลุ่ม ฮิวแล้วไงล่ะโอ้โหฮิวแรงนะเนี่ย <laughs> ตายสักทีตอนนี้เราก็ค่อยๆเลื่อนลำดับมากขึ้นเฮ้ยของอะไรวะไปที่มอกันอีกแล้ว รู้สึกว่านี่เราได้รับโอกาสในการจ้างฮีโร่เพิ่มขึ้นอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยโอเคเฮ้ยตัวอะไรวะเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อนนะ ปิงโอ้โห นัทเซอร์เทพสุดยอด ปิง โอ้โหกระบี่นางฟ้าโอ้โหแต่ว่าเราได้การ์ดสีส้มมาด้วยเมื่อกี้ น่าจะหายากพอสมควร โอ้โหดาบวิหกมังกรพวกสีม่วงกับพวกสีส้มนี่น่าจะเป็นตัวที่หายากสินะเรียงลำดับความหายากจากสีฟ้าแล้วก็สีม่วงกับสีส้มแน่เลยเนี่ยขอมาจัดทัพกันหน่อยดีกว่าใส่นี่เข้าไปเลย แล้วตัวนี้นะครับดูสิครับพลังโจมตีโคตรแรง ขอพัฒนาสักหน่อย เอาเลยครับผมนี่เลยพัฒนาเข้าไปโอ้โห โคตรโหดโอเคครับก็ถือว่าเป็นเกมที่นอกจากจะมีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจนะครับก็ยังมีการต่อสู้แล้วก็ใช้ skill ที่ค่อนข้างจะอลังการเลยทีเดียวใครที่ชอบแนวการต่อสู้แล้วก็จัดทัพนะครับเกมนี้นี่ตอบโจทย์แน่นอนมีการเพิ่มค่าพลังต่างๆนะครับเพื่อใช้ในการ PVP กันด้วยโอเคสำหรับใครที่สนใจเกมนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนั่นเองก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บๆอย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะครับ